เมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องราวของกีฬาสนุกเกอร์นะครับที่ยังคงมีปัญหาติดขัดเพราะว่ายังเข้าไปอยู่ในเรื่องของกฎหมายการพนันทำให้มีปัญหาในการส่งเสริมกีฬาชนิดนี้นะครับต่างไปจากประเทศอื่นๆเช่นประเทศจีนที่มีการส่งเสริมให้มีการเล่นสนุกเกอร์กันตั้งแต่เด็กๆเพราะฉะนั้นต่อไปจีนถือว่าน่ากลัวมากๆเขาจะมีตัวเลือกนักกีฬาที่เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่คือมุมเครียดๆที่คนในวงการสนุกเกอร์ก็ยังพูดกันมาจนถึงทุกวันนี้แต่ว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนไปดูมุมเบาๆของสนุกเกอร์กันบ้างนะครับกับคำถามที่หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมนักสนุกเกอร์เวลาจะลงแข่งต้องมีฉายาประจำตัวด้วยติดตามได้จากรายงานครับ
สนุกเกอร์ถือเป็นกีฬาที่มีการเริ่มเล่นกันมานานแล้วตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ 19 โดยรากฐานของกีฬาชนิดนี้มาจากกีฬาบิลเลียด ซึ่งมีตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 ซึ่งตอนนั้นใช้ลูกบิลเลียดแค่ 3 ลูก จากนั้นก็มีการพัฒนาต่อไปจนมีลูกแดง 15 ลูก และในปี 1875 ก็ได้มีการเพิ่มลูกสีอื่นเข้าไป เพื่อให้มีคะแนนที่หลากหลาย จึงทำให้รูปเกมค่อยๆ พัฒนามาใกล้เคียงกับปัจจุบันมากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับการเล่นสนุกเกอร์ผู้เล่นจะใช้ไม้คิวแทงลูกสีขาวให้โดนลูกสีแดงให้ลงหลุมก่อน จากนั้นถึงจะเลือกแทงลูกสีอื่นๆต่อ โดยเทพชยาอุ่นหนู เจ้าของฉายา F1 หรือ F นครนายก นักสอยคิวดาวรุ่งของไทยบอกว่า นอกจากจะแทงลูกให้ลงหลุมแล้ว เสน่ห์ของสนุกเกอร์จะช่วยดูอารมณ์ของนักกีฬารวมถึงสไตล์การเล่นด้วย
สนุกเกอร์เสน่ห์ของมันอยู่ที่การควบคุมอารมณ์ของนักกีฬาด้วยเพราะว่าการมันจะบ่งบอกตัวตนของนักกีฬาคนนั้นเลยว่าอารมณ์ร้อนหรือเปล่าหรือแบบ เป็นคนใจร้อนผุนผันฮันแล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็แล้วก็เป็นเสน่ห์ของมันอยู่ที่เกมการเล่น การแทงของผู้เล่นแล้วก็ สไตล์การเล่นของผู้เล่นด้วยครับมันเสน่ห์ของมันอยู่ที่ตรงนี้ครับของผมมาเล่นได้ก็ตอนย้อนไปตอน10ผมอายุ13ครับก็ ทางบ้านผมผู้ชาย5คนก็คือเล่นกันหมดเลยผมก็เป็นคนรองคนเล็ก ก็ส่วนผมคือจริงจังมากไปหน่อยครับก็พอเรียนจบมาก็มาเอาจริงจังทางด้านสนุกเกอร์เลย
F บอกว่านักกีฬาที่ลงแข่งขันสนุกเกอร์นั้นส่วนมากจะมีฉายาเป็นของตัวเอง เช่นเดียวกับนักมวย เช่นรอนนี่โอซูลิแวน นักสอยคิวชื่อดังชาวอังกฤษ ได้รับฉายาว่า The Rocket มาร์คเซลบี้ได้รับฉายาว่าฉลามหิน ในส่วนของไทยนั้นรัชพลผู้อบอ้อมก็มีฉายาว่าต๋องสิทธิ์ชอย ส่วนตัว F เองก็ได้รับฉายาว่า F นครนายก ก่อนจะเปลี่ยนเป็น F1 ในภายหลัง ซึ่งสาเหตุที่นักสอยคิวแต่ละคนมีฉายาของตัวเองนั้น ก็ถือเป็นธรรมเนียมมาตั้งนานแล้ว
ฉายาเอฟนครนายกผมใช้มาตั้งแต่ตอนเข้าวงการใหม่ๆนะครับตอนอายุ18ก็ตอนนั้นยังไม่มีฉายาครับก็ไม่รู้จะใช้ฉายาอะไรนะก็เลยเอาเอฟนครนายกไปก่อนเพราะว่าเห็นคนนั้นมีสระบุรีมั่งมีเชียงใหม่มั่งก็เลยเอานครนายกเป็นฉายาส่วนตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น F1 นะครับเพราะว่า ผมเล่นอาชีพมาหลายปีแล้วก็ฝรั่งก็ไม่รู้ถ้าจะเรียกผม F นครนายกมันพูดยากก็เลยแบบ F1 ไปเลยว่าสไตล์การแทงผมจะแทงค่อนข้างเร็วเหมือนรถ F1 01นะครับก็ผมก็ชอบฉายานี้ด้วยเพราะผมเป็นคนคิดเองแล้วผมก็ใช้ฉายานี้มาจนถึงปัจจุบัน ผมว่าน่าจะเหมือนกับนักมวยนะครับ แล้วก็มันเป็นธรรมเนียมของนักกีฬาสนุกเกอร์แล้วครับที่มีฉายาของตัวเองครับผม
ต่างประเทศก็มี
ต่างประเทศมีครับอย่างรอนนี่ โอซัลลิแวนก็เป็น The Rocket ครับ
นับเป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่ถือว่าน่าสนใจอย่างมาก สุดท้ายนี้ F ได้ฝากถึงนักสอยคิวที่มีความฝันอยากติดทีมชาติว่า ก่อนอื่นจะต้องมีพรแสวงก่อน ซึ่งก็คือความขยัน รวมถึงต้องมีวินัย และต้องมีความตั้งใจที่จะเล่นในกีฬาชนิดนี้จริงๆ และถ้าทำได้ โอกาสที่จะติดทีมชาติย่อมมีแน่นอน ทีมข่าวกีฬามติชนวีคเอนด์รายงาน
ไม่ใช่เฉพาะนักสนุกเกอร์ชาวไทยนะครับนักสนุกเกอร์ต่างชาติเนี่ยเวลาที่สื่อฝรั่งเขาทำข่าวเขาก็มีการให้ฉายานักสนุกเกอร์เหล่านั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับลองไปดูว่ามืออันดับต้นๆของโลกเขามีฉายาที่ถอดมาเป็นภาษาไทยแล้วเขามีฉายาว่าอะไรกันบ้างครับ ไปกันดูตั้งแต่อันดับหนึ่งของโลกนะครับอันดับหนึ่งของโลกก็คือมาร์คเซลบี้จากอังกฤษนะครับได้รับฉายาว่าเจ้าฉลามหินส่วนสจวตบิงแฮมซึ่งเป็นมือสองนะครับฉายาว่าบอลรัน อันดับ3ก็คือชอนเมอร์ฟี่ฉายาว่าพ่อมดน้อยถัดมาก็คือจัดทรัมป์ฉายาว่าไอ้ปืนกล และก็จอห์นฮิกกินนี่รุ่นเก่าเลยนะครับฉายาพ่อมดวิสกี้เพราะว่าเป็นคนสกอตแลนด์ แล้วก็ไปดูอีก5อันดับถัดมานะครับ อันดับ 6 ก็คือมาร์คอเลนฉายาไอ้กระบอกปืนส่วนถัดมานิวโรเบิร์ตสันฉายาจิงโจ้มหาปลัยเพราะว่าเป็นคนออสเตรเลียนะครับ ถัดมาก็เป็นริกกี้วอร์เดนฉายาเดอะวอลนัทติงจุนฮุยนักสอยคิวชาวจีนได้รับฉายาว่าไอ้ลูกระเบิดและก็โจเพอร์รี่ฉายาเดอะเจนเทิลแมน ส่วนนักสนุกเกอร์ไทย ส่วนใหญ่จะอิงกับภูมิลำเนาของแต่ละคนนะครับกรณีของต๋องศิษย์ฉ่อยนี่ได้รับฉายาเพราะว่าฉ่อยก็คือชื่อของคุณพ่อของต๋องนั่นเองนะครับก็ได้รับฉายาว่าต๋องศิษย์ฉ่อยส่วน F นี่อย่างที่ชมจากรายงานไปเมื่อสักครู่นี้เดิมก็คือ F นครนายกแต่ว่าฝรั่งออกเสียงลำบากนะครับก็เลยปรับมาเป็น F1 นอกเหนือจากนั้นก็มีแจ็คสระบุรี มีหมูปากน้ำนะครับแล้วก็มีนุกสากลกรณีของนุกสากลนะครับหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไม ฉายาไม่เป็นไปตามชื่อจังหวัดนะครับเท่าที่ตรวจสอบมาก็คือสากลนี่เป็นชื่อโต๊ะสนุกเกอร์ที่นุกเขาเล่นอยู่นะครับเป็นโต๊ะสนุกเกอร์ที่อยู่ในกรุงเทพนี่แหละฮะก็ใช้ชื่อตามชื่อโต๊ะว่านุกสากลนั่นเองนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่นักสนุกเกอร์ไทยเขาจะนิยมใช้ภูมิลำเนาหรือว่าจังหวัดบ้านเกิดของตัวเองเป็นฉายาห้อยท้ายที่มาที่ไปเข้าใจว่าน่าจะมาจากสมัยก่อนซึ่งเป็นนักสนุกเกอร์เดินสายนะครับเวลาข้ามถิ่นคงจะต้องบอกให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ครับว่าคนนี้มาจากถิ่นไหนนั่นเองครับ